ท่านผู้ชมคะอาหารหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะคะ ที่อยู่บนนี้นะคะ หน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณแหม่มแล้วก็คุณแม่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาเป็นผู้แนะนำเมนูเด็ดของร้านนี้แต่ละเมนูกันค่ะดูต่อไปค่ะคุณ
เป็นปลาเนื้ออ่อนชูชีค่ะ
แหม่ม ปลาเนื้ออ่อนชูชีต้องให้คุณแม่คุยบ้างปลาเนื้ออ่อนชูชีนี่มีเคล็ดลับยังไงคะคุณแม่คะ
ก็ทอด ให้ดีแล้วก็ถึงจะมา เคี่ยวเครื่องถึงจะราด
อ๋อก็คือว่าต้องเอาปลาเนี่ยไปทอดก่อน
ทอดให้กรอบก่อน
ทอดให้กรอบก่อนนะคะ
แล้วก็ถึงจะมาเคี่ยวเครื่องทีหลังแล้วถึงจะราดเครื่องลงไป
ถึงจะเอา อ๋อก็คือว่าปรุงเครื่องไว้ต่างหากแล้วก็เอาเครื่องเนี่ย
จ้ะ ผัดเครื่อง
มาราดทีหลังเพื่อให้
ค่ะ ค่ะ มันได้กลมกล่อมค่ะ
กลมกล่อมแล้วก็ได้ความกรอบของเนื้อปลาทำให้ปลาเนี่ยไม่เละใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะอันนี้คือชูฉี่ปลาเนื้ออ่อนเมนูต่อไปอะไรคะเนี่ยคุณแหม่ม
ใช่ค่ะ ชูชีปลาเนื้ออ่อน
ค่ะทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ
คะ ทะเลผัดผงกะหรี่ มีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยมีปลาค่ะ
ก็คือกุ้ง
รวม
รวมหมดเลย
รวมหมดเลยผัดผงกะหรี่อยู่ในจานเดียวเนี่ยค่ะ
หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะแล้วก็เป็นยังไงหน้าตาน่าทาน หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะหอมจริงๆค่ะแหม เห็นแล้วแบบว่าอยากทานแล้วค่ะน้ำลายสอเลย <laughs> อันนี้อะไรคะคุณแหม่ม
อันนี้เป็นต้มยำปลาคังค่ะ
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคังนี่เป็นปลาแม่น้ำนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาสุพรรณต้องกินปลาเป็นส่วนมาก
ใช่ค่ะใครมาสุพรรณนี่ต้องทานอะไรนะคะปลาม้า
ปลาหมาปลาคังปลาบึก
ปลาคังปลาบึก
ปลาเนื้ออ่อน
ปลา แล้วก็ปลาช่อน
ปลาช่อนใช่
ค่ะที่นี่เรียกได้ว่าเมนูปลามีครบไหมคะคุณแหม่ม
ใช่ค่ะครบค่ะ
ครบเลยค่ะ
มีทุกปลา ค่ะ
มีทุกปลาเลยนะคะท่านผู้ชมคะใครที่ชอบเมนูปลาพื้นบ้านเมืองสุพรรณเนี่ยนะคะต้องไม่พลาดเลยร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาบอกว่ามีครบทุกปลาที่คุณชื่นชอบเลยสำหรับปลาพื้นบ้านเมืองสุพรรณนะคะ
ใช่ค่ะ
เมนูต่อไปค่ะคุณแหม่ม
ยำถั่วพูค่ะ
ยำถั่วพลู
ถั่วพูมีไข่ต้มค่ะ
ก็มีก็คือไข่ต้มแล้วก็มีปลาหมึกกุ้ง
ไข่ต้ม ปลาหมึกกุ้งหมูสับค่ะ
หมูสับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ใส่กะทิด้วยไหมคะยำถั่วพู
ใส่เป็นนมแทนค่ะ
ใส่เป็นนมแทนนะคะก็คือแล้วแต่บางร้านเนอะบางสูตรก็อาจจะใส่กะทิบางสูตรก็อาจจะใส่นมค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันปลากายนี่บอกว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลย
เด็ดที่นี่ค่ะที่นี่ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นต้นตำรับที่เราทำเองผสมเอง
ผสมเองทำเองด้วยนะคะต้องมาลองชิมดูนะคะเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าอร่อยอย่างที่สมคำล่ำลือนะคะที่ทางเจ้าของร้านแนะนำหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมนูนี้ค่ะ
อันนี้เป็นแกงป่าปลากดค่ะ
แกงป่าปลากดแม่น้ำนะคะ
ค่ะ
หากินยากเหมือนกันนะคะปลากดนี่ต้องทานตามฤดูกาลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องมีตามฤดูกาลถ้าฤดูกาลมีก็คือมีแต่พริกแกงของเราใช้ของเมืองกาญค่ะ
เมืองกาญนี่คือแตกต่างกันยังไงคะพริกแกงเมืองกาญ
พริกแกงเมืองกาญจะหอมแล้วก็รสชาติจะเผ็ดกว่าเผ็ดร้อนค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือเมืองกาญนี่เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของป่า
ของพริกแกงใช่
พริกแกงป่าอะไรประมาณนี้ก็คือเราก็ได้สูตรตรงนั้นมาเพื่อเอามาทำตัวน้ำแกง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้มีรสชาติอร่อยเผ็ดร้อนนะคะอันนี้ก็คือแกงป่าปลากด
ร้อนค่ะ ถ้ากินแกงป่าต้องกินรสจัด
ที่นี่รสจัดเผ็ดเด็ด
เผ็ดเผ็ด เผ็ดค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นห่อหมกทะเลค่ะ
ต่อมาก็คือเป็น ห่อหมกทะเลก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่
ค่ะลูกค้าสั่งเยอะ
ลูกค้าจะสั่งกันเยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือเมนูจานเด็ดนะคะของร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาซึ่งเป็นเมนูแนะนำนะคะของทางร้านที่อยากจะให้คุณลูกค้าเนี่ยได้มาลิ้มลองความอร่อยกันค่ะ
ทางเราขอแนะนำร้านนะคะคือฝากอาหารไว้ด้วยอะค่ะ ให้ลูกค้าไว้ติชมได้นะคะแล้วลองมาลิ้มลองอาหารร้านเราอะค่ะทางร้านเราสามารถรับทัวร์ได้นะคะประมาณ300คนนะคะ สถานที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ มีห้องแอร์มีห้องส่วนตัวแล้วก็มีแพมาดูบรรยากาศได้นะคะ
ท่านผู้ชมคะใครที่ได้มีโอกาสมาลิ้มลองความอร่อยที่ร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาแห่งนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเมนูแต่ละเมนูนี่เรียกได้ว่าทางคุณแหม่มเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคัดสรรมาเป็นพิเศษเลยนะคะอาหารก็จานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็พูดถึงเรื่องของราคานะคะไม่แพงอย่างที่คิดด้วยค่ะมีบริการหลากหลายเลยรองรับ ลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ งานแต่งด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีห้องส่วนตัวส่วนตัวสำหรับคุณลูกค้าที่มาเป็นหมู่คณะด้วย แล้วก็รับจัดทัวร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือการบริการที่หลากหลายที่ร้านเลี่ยงเมืองปลาเผา พร้อมที่จะต้อนรับคุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะมามากมาน้อยนี่ต้องบอกได้เลยค่ะว่า ที่นี่มีให้คุณได้เลือกอิ่มอร่อยในหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของห้องแอร์ก็มีด้วยนะคะ หรือว่าคุณอยากจะเลือกรูปแบบการนั่งรับประทานอาหารริมแพก็มีด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะส่วนตัวส่วนตัวนั่งเป็นซุ้มนะคะ ก็มีด้วย หรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยนะคะจะเลือกเป็นห้องส่วนตัวนะคะ รับประทานกันครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงก็มีให้บริการด้วยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ต้องการจะมารับประทานอาหารอร่อยๆนะคะในราคาที่ไม่แพงแล้วก็บรรยากาศดีๆ ที่ร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาแห่งนี้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงเดินทางมาจากตัวเมืองสุพรรณนะคะ 9 กิโลเมตร แล้วก็เลี้ยวขวานะคะมาทางถนนเลี่ยงเมืองบ้านโพตะวันตกประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมาถึงร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาค่ะ และสำหรับคุณนะคะที่ไม่แน่ใจในเรื่องของการเดินทางมายังร้านเลี่ยงเมืองปลาเผานะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเส้นทางหรือว่ามาสำรองจองโต๊ะกันได้นะคะ ตามหมายเลขแล้วก็ที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการอร่อยจังของเราได้ใหม่ในตอนหน้าส่วนจะเป็นร้านไหนที่ไหนอะไรในเมืองสุพรรณต้องไปติดตามกันแต่รับรองได้ว่าเด็ดแซ่บอร่อย ถ้าหากว่าร้านไหนไม่อร่อยเราไม่ไป แต่ถ้าร้านไหนอร่อยเราไปค้นหาความอร่อยกับรายการอร่อยจังค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่รพีพรกับรายการอร่อยจัง ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ